Speaking. Today's exercise is dogfighting. 2 versus 1.
มาดูภาพของโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X1226 นะครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับตัวนี้ 4,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ ดูลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมาครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห โปรเจคเตอร์ Acer X1226 4,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ อ้าว ลูกน้อง มาทำอะไรล่ะจะรีวิวโปรเจคเตอร์ออกไป ไป ลบลบลบดูไปนั่งบังอะไรตรงแสงล่ะ อ่ะ Acer X1226 นะครับคุณผู้ชมครับ 4,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมเอาหลบไปหลบไปเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วช่วยทำมาหากินหน่อยสิ หลบไป ดูครับดูภาพนะครับคุณผู้ชม แม่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับคุณผู้ชม เจ้า Acer ตัวนี้ประทับใจมากครับ แบบนี้รีวิวได้ทั้งคืนครับ ภาพแจ่มภาพสว่างขนาดนี้ครับคุณผู้ชม โอ้โห สุดยอดมาก ๆ ครับ Acer X1226H นะครับ มาดูลำแสงนะครับที่เวลาปล่อยออกมานี่ครับคุณผู้ชม แม่ลำแสงนี้แรงจริง ๆ ครับ 4,000 ลูเมนครับ สมกับ 4,000 ลูเมนจริง ๆ ครับ แสง 4,000 ลูเมนนี่ไว้ใจได้เลยครับ ภาพยนตร์กลางแปลงครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องห่วงครับดูภาพครับ โอ้โห เต็มเต็มครับของดีมาแล้วครับวันนี้ Sisaket Channel นำมาเสนอทุกท่านแล้วครับคุณผู้ชมครับ ของดีอยู่นี่แล้วครับวันนี้ 4,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูภาพครับแบบเต็มเต็มเลย นี่ขนาดต่อกับโทรศัพท์มือถือผมนะครับ กับเครื่องนี้นะครับ ปล่อย เชื่อมต่อกับAnycast มานะครับ คุณผู้ชม ภาพ แต่ละภาพนี่มันสุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ ขอรีวิวหลายๆคลิปหน่อยนะครับ วันนี้ เพราะว่าแสงเนี่ยประทับใจเหลือเกินครับ ประทับใจผมนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า ประทับใจคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้สำหรับเจ้า Acer X 1226 4,000 ลูเมนตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้สเปคนะครับ ความสว่าง 4,000 ลูเมนนะครับ contrast ratio 20,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024คูณ768 หรือว่า XGA นะครับ และโดยเฉพาะ contrast ratio นะครับคุณผู้ชมครับ 20,000 ต่อ 1 เนี่ยไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับ contrast ratio 20,000 ต่อ 1 ทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับตัวนี้
I believe that the legend is
ดูภาพครับคุณผู้ชม
When I do, just imagine the lives that could be saved.
ดูภาพสิครับคุณผู้ชมครับแจ่มสว่างครับ ความแจ่มความสว่างมาอยู่ตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับดูครับโอ้โห มาแบบเต็มๆครับคุณผู้ชมครับฉายเข้ากำแพง ยังแจ่มยังสว่างขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ Acer ตัวนี้ครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 12,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าของใหม่ก็หลายหมื่นละครับคุณผู้ชมครับ ขั้นต่ำก็ต้องมี 3-4 หมื่นละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขายแค่ 12,000 บาทแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ความคมชัดความแจ่มสว่างครับอยู่ตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ